ถ้าสุขภาพเราไม่ดี เราจะทำอะไรอย่างที่เราอยากทำอ่ะมันไม่ได้เลยนะคะ ปัจจุบันพี่แทมมี่เป็นครูสอนมันดาล่าค่ะ ศิลปะที่ช่วยฝึกสมาธินะคะเออพี่แทมมี่เองอ่ะให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพมากๆ เพราะว่าเราอ่ะตั้งใจมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเราไม่อยากจะเป็นภาระให้กับลูกค่ะ ก็จะดูแลทั้งเรื่องกายใจแล้วก็จิตวิญญาณด้วยนะคะ ครบทุกมิติเลย พอมาพบว่าเราสามารถตรวจ DNA ได้เนี่ยค่ะ โอ้โห มันวิเศษมากๆ ตรวจ DNA เนี่ยทำให้เราเหมือนรู้พิมพ์เขียวของสุขภาพของร่างกายเรา ต่อไปนี้เราก็จะดูแลร่างกายเราแบบว่ามีแผนที่มี direction ให้เราว่าตรงจุดไหนที่เราต้องดูแลเขาเป็นพิเศษหน่อย พี่แทมมี่ใช้การตรวจ DNA ของ VitadnaOfficial นะคะ อันที่หนึ่งเลยเนี่ยที่เนี่ยใช้แลบของประเทศเกาหลีค่ะ เขามีประสบการณ์มา ยี่สิบ ปีแล้ว แล้วเขาก็เก็บข้อมูลพันธุกรรมของคนในเอเชียเนี่ยเป็นล้านล้านเคสเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีความเชี่ยวชาญในพันธุกรรมของคนเอเชีย แล้วก็เขามีตรวจสองแบบค่ะ มีตรวจในเรื่องของ cancer and disease ก็คือมุ่งดูไปที่ว่าเรามีความเสี่ยงจะเป็นโรคร้ายอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็เป็นแบบ beauty and healthy ก็คือดูสุขภาพองค์รวมของเราหมดเลย ก็พี่แทมมี่ก็ตรวจทั้งสองแบบเลยนะ ในส่วนของ cancer and disease อ่ะเราก็ได้ทราบว่าพี่แทมมี่มีโอกาสที่จะเป็นโรคมะเร็งทวารหนัก มีโอกาสที่จะเป็นอัลไซเมอร์ มีโอกาสที่จะเป็นซึมเศร้าอะไรเงี้ยค่ะ อย่างเรื่องซึมเศร้าอ่ะเราไม่เคยนึกถึงเนาะว่าเออเรามีโอกาสเป็นได้อะไรเงี้ย แต่ว่าอัลไซเมอร์มะเร็งต่างๆเนี่ยเราก็เตรียมใจเอาไว้แล้วแหละ เราต้องเจอกับเขาแน่เลย แต่เพียงแต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่แค่นั้นเอง พอเรารู้ว่าเราเสี่ยงมะเร็งอะไรใช่ไหมคะ เราก็จะได้มาดูแลเขาเป็นพิเศษค่ะ ทีนี้ในส่วนของ Beauty and Healthy เนี่ยเขาก็จะบอกเราโอ้โหหกสิบ กว่ารายการนะคะ ก็คือในเรื่องของว่าเราควรจะทานอาหารเสริมอะไรบ้าง เพื่อจะเสริมส่วนวิตามินแร่ธาตุต่างๆ ภายในร่างกายของเราให้เขาทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ ทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าอาหารเสริมอะไรที่เราเคยกินมาน่ะบางตัวเราไม่ต้องกินก็ได้ เพราะว่าร่างกายเราผลิตดีอยู่แล้ว แต่ว่าบางตัวเราผลิตไม่ค่อยดีดูดซึมไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะได้เสริมได้ตรงจุด อันนี้มันชัดเจนแม่นยำตรงจุดมากๆค่ะ